สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบวกลบคูณหารจำนวนนับนะคะเราจะแสดงการหาผลลัพธ์และเติมตัวเลขแสดงจำนวนกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 72 แบบฝึกหัดบทที่ 4 การบวก ลบ คูณ หารจำนวนนับ แบบฝึกหัด 4.1 ข้อ 1 แสดงการหาผลลัพธ์ ข้อ 1 52,780 บวก 18,643 ตัวตั้ง 52,780 ตัวบวก 18,643 ทำการบวกหลักหน่วย 0 บวก 3 ได้ 3 ทำการบวกหลัก 10 8 บวกด้วย 4 8 กับ 4 จำนวนใดมากกว่ากันคะ 8 8 ไว้ในใจ 4 กลางออกมานับรวมกัน 8 แล้ว 9 10 11 12 ใส่ 2 ทด 1 ทำการบวกหลักร้อย 7 บวกด้วย 6 7 กับ 6 จำนวนใดมากกว่ากันคะ 7 7 ไว้ในใจ 6 กลางออกมานับรวมกัน 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 13 ทดอีก 1 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 ทำการบวกหลักพัน 2 บวกด้วย 8 2 กับ 8 จำนวนใดมากกว่ากันคะ 8 8 ไว้ในใจ 2 กลางออกมานับรวมกัน 8 แล้ว 9 10 10 ทดอีก 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 ทำการบวกหลักหมื่น 5 บวกด้วย 1 5 กับ 1 จำนวนใดมากกว่ากันคะ 5 5 ไว้ในใจ 1 กลางออกมานับรวมกัน 5 แล้ว 6 6 ทดอีก 1 เป็น 7 ได้ 71,423 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ